สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ Natalie ค่ะ วันนี้ Natalie จะพาเพื่อนๆไปตัดไม้เอ่อไม้อวบน้ำไปใส่แก้วนะคะ เราจะไปถวายพระกันค่ะนะคะ ถ้าใครมีไม้อวบน้ำนะคะ แล้วก็มีแก้วสวยๆ ลองทำตามดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ Natalie มีเยอะแยะเลย มีหลายดอกมากเลย เอาดอกไหนดี เดี๋ยวเลือกให้ขนาดพอเหมาะกับแก้วน้ำนะ เพราะว่าเราจะเอาดอกเดียวแล้วก็ลอยไปสวยๆอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็สวยดีนะ มันก็เป็นดอกเป็นแฉกๆเหมือนกุหลาบนะเพื่อนๆสวยดีนะ เดี๋ยวช่วยช่วย Natalie เลือกนะ อันไหนดี นี่ก็ดีงามนะอันนี้เราก็ตัดได้เราเลือกตัดดอกที่ว่ามันแก่นิดนึงนะ แล้วก็เพราะว่าถ้าเราไปแช่น้ำแล้วเนี่ยนะคะ ก็เป็นการเพาะรากไปในตัวด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้กำลังแตก ลูกหลานเยอะแยะเลยยังใช้ไม่ได้นะ ถ้าดอกขนาดนี้อาจจะใช้ได้แล้ว โอ้เพื่อนๆ ดอกนี้ใหญ่เริ่มเทิมเลยดูนะเนี่ยจะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าบ้าน Natalie มี ดอกอะไรบ้างนะ โอ้ดอกนี้กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆนี่มันเหมือนดอกกุหลาบเขียวปึ๊ดเลยนะนี่นี่นี่งามมากเลย เดี๋ยวจะเลือกเอากอนี้แหละพอดีเลือกเอาให้พอดีกับ แก้วน้ำเอาเอาไปสักดอกหนึ่งเนาะ นี่งดงามมากค่ะเพื่อน มันมีเยอะแยะเลยค่ะนี่ เห็นไหมอันนี้มันอยู่ในร่มแล้วมันเขียวดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเลือกไปสักดอกหนึ่ง มาเพื่อนๆได้แล้วนะ แก้วน้ำนะเอาน้ำใส่ค่ะเพื่อนๆน้ำใส่ให้เต็มเลยนะเราจะลอยน้ำไปเหมือนแช่ดอกไม้ในน้ำไปถวายพระกันค่ะเพื่อนๆนะใส่น้ำเต็มแล้วนี่ดอกไม้ที่ Natalie ได้ก็เป็นดอกนี้สีเขียวเห็นไหมเหมือนดอกกุหลาบเลยมันเริ่มมีลูกเล็กๆแล้วด้วยนะเพื่อนๆนี่ตัดพอประมาณนะเพื่อนๆตัดแค่นี้พอนะเสร็จแล้วพอประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์รากมันจะงอกจากตรงนี้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆเอ่อ จะต้องเปลี่ยนน้ำเนี่ยนะคะก็ Natalie แนะนำว่าควรเปลี่ยนน้ำเอ่ออาทิตย์ละครั้งค่ะนะเพื่อนๆพอตัดเสร็จลอยไปเลยนี่เห็นไหมพอดีไหมเพื่อนๆนี่พอดีเลยค่ะ แล้วเราก็จะมองเห็นรากมันงอกด้วยนะเพื่อนๆ พอเจ็ดวันหรือสิบสี่วันต่อไปสองอาทิตย์นะ จะมีรากงอกค่ะเพื่อนๆ นี่แหละก็ได้ดอกไม้ไปถวายพระอีกหนึ่งดอกง่ายๆนะ ถ้าที่บ้านเรามีอยู่แล้วก็ทำเองได้ค่ะง่ายๆนะคะ ไม่ยากไม่ต้องไปซื้อต้นไม้นะคะ และไม่ต้องเปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ถ้ารากงอกยาวขึ้นมาแล้ว เราก็เอาออกไปปลูกกระถางใหญ่ได้ หรือเราจะเอาไปลงดินก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะ นี่นะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Natalie นะ แล้วพบกันคลิปหน้าใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ